ประชาชนที่อยู่ในละแวกนั้น ในลักษณะที่มีการเลียนแบบ เกมออนไลน์เกมหนึ่งนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ ทางท่าน พลตำรวจเอกสุวัฒน์ แจ้งยอดสุขคุมตัวผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีให้ได้ นะครับซึ่งในขณะนี้ทางสภ.สันป่าตองได้ทำการสืบสวนสอบสวน และได้ขอ หมายจับจากศาลเยาวชน นะครับเนื่องจากผู้ต้องหาที่สืบทราบในขณะนี้จำนวน2คน 2-6 คนเป็นเยาวชน ขออนุญาตให้ท่านนายอำเภอสันป่าตองได้กรุณาให้พี่น้องสื่อมวลชนได้ รับทราบครับขอเชิญท่านผู้การจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ตำรวจภูธรภาค 5 ท่านนายอำเภอสันป่าตองท่านผู้กำกับสันป่าตองนะครับ สำหรับเคสนี้นะครับตามที่ท่านผู้บัญชาการได้แจ้งให้ทราบแล้วนะครับว่าจากการสืบสวนในเบื้องต้นที่มีหลักฐานชัดเจนพอที่จะยื่นให้ศาลออกหมายจับได้เนี่ยก็2คนนะครับเราก็ได้ยื่นศาล เยาวชนและครอบครัวออกหมายจับเรียบร้อยนะครับแล้วเมื่อเช้านะครับได้เปิดปฏิบัติการนำกำลังเข้าปิดล้อมตรวจค้นจับได้ทั้ง2คน นะครับจากการซักถามเนี่ยผู้ต้องหายอมรับนะครับว่าร่วมกันมาในกลุ่ม ของผู้ก่อเหตุจริงนะครับแต่ตอนนี้ในขณะนี้อ้างว่าไม่ได้เป็นคนลงมือทำร้ายนะครับแต่ผู้เสียหายยืนยันนะครับว่าเป็นทั้งสองคนที่ลงมือทำร้ายร่วมกับเพื่อนอีก 4-5 คนในขณะนี้เนี่ยเราได้แจ้งข้อหานะครับทั้ง3ส่วนครับร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นบาดเจ็บนะครับร่วมกัน <coughs> ลักทรัพย์ในเวลากลางคืนนะครับโดยใช้ยานพาหนะ นะครับ ผมข้อความทำให้เกิดความไม่สงบเรียบร้อยขึ้นในบ้านในเมืองนะครับโทษรวมกันเนี่ยนะครับทั้ง3ข้อหา15ประมาณ15ปีนะครับ ก็ในส่วนนี้ท่านผู้บัญชาการได้ขยายผลต่อเนื่องถึงผู้ปกครองนะครับว่าได้ ปฏิบัติตามกฎหมายหรือไม่ครับนะครับได้ปล่อยปละละเลยไม่ควบคุมกำกับดูแลเนี่ย นะครับก็ให้ดำเนินคดีอยู่ขณะนี้เนี่ย กำลังขยายผลดำเนินการทุกส่วนตามที่ผู้บัญชาการได้สั่งการครับผม
ส่วนเด็กและเยาวชนที่กระทำผิดนะครับ ขอให้ท่านห่วงอนาคตตัวเอง นะครับเพราะว่าการกระทำผิดใดๆที่เกิดขึ้นในเขต เชียงใหม่นะครับยืนยันว่าท่านจะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายทุกราย นะครับที่สำคัญครับพ่อแม่ผู้ปกครอง มีหน้าที่ในการดูแล นะครับสวัสดิภาพของเด็กและเยาวชนภายใต้การปกครองของท่าน นะครับ หรือรู้เห็นเป็นใจให้เด็กและเยาวชน นะครับมากระทำผิด นะครับหรือมีพฤติกรรมที่มีความเสี่ยงต่อการกระทำผิด นะครับจะเป็นความผิดตามพรบคุ้มครองเด็ก ซึ่งหากพยานหลักฐานปรากฏ นะครับท่านอาจจะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายอีกส่วนหนึ่ง นะครับสำหรับการป้องกันนะครับปัญหาทะเลาะเบาะแว้ง นะครับหรือการ อาจจะมีการกระทบกระทั่ง บานปลายใหญ่โต นะครับทางตำรวจภูธร จังหวัดเชียงใหม่ นะครับสภ.สันป่าตองและสภ.ใกล้เคียง ได้ประสานกำนันผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครองและนายอำเภอนะครับวางมาตรการในการตั้งด่านชุมชน นะครับในการป้องกันเหตุในทุกๆพื้นที่นะครับขออนุญาตให้ท่านนายอำเภอได้กรุณา นำเรียนให้พี่น้องสื่อมวลชนได้ทราบครับ
กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ แล้วก็ชุดเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับมูลนิธิแล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ทุกแห่งนะครับภูธรสันป่าตองนะครับ แล้วก็จะดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ ดำเนินการ ไปอีกระยะหนึ่งนะฮะจนกว่าจะดำเนินการเรียบร้อยนะครับ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องชาวสันป่าตองต่อไปครับ ขอบคุณครับ
นะครับก็ในส่วนนี้ก็คงจะต้อง สอบพยานผู้เสียหายนะครับทั้งสองกลุ่ม นะครับจำนวน5คนในวันเกิดเหตุ นะครับว่าในกลุ่มตีซ่าหรือแก๊งเสื้อฮุดนะครับ มาก่อเหตุมากน้อยแค่ไหนอย่างไร นะครับในเบื้องต้นเนี่ย ทั้ง6คนที่เราพิสูจน์ทราบตัวบุคคลได้ นะครับตัวผู้เสียหายตัวพยานเนี่ยยืนยันชี้ตัวชัดเจนแน่นอน นะครับคงจะต้องนำรูปและข้อมูลของแก๊งตีซ่าที่เหลือนะครับมาให้ผู้เสียหายดูตัว และชี้ตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับในส่วนนี้คงจะต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมาย จนครบทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดทุกคนที่ร่วมก่อเหตุในวันนั้น นะครับคนที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมด นะครับจะถูกดำเนินคดี นะครับนอกจากการร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น นะครับในส่วนคนที่ทำร้าย นะครับก็อาจจะมีถูกตั้งข้อหา คนที่นำทรัพย์สิน ของผู้เสียหายไป ก็จะถูกแจ้งข้อหาลักทรัพย์นะครับส่วนก่อเหตุ นะครับจะถูกแจ้งข้อหาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 215 นะครับคือสมคบกันตั้งแต่10 คนขึ้นไป ก่อความวุ่นวายในบ้านเมืองนะครับ นอกจากนี้ถ้าพยานหลักฐานปรากฏว่ามีการสมคบกันรวมตัวกันก็อาจจะเป็น217 218 ต่อไปนะครับซึ่งในส่วนนี้คงจะต้องอยู่ ที่พยานหลักฐานที่ปรากฏ ซึ่งในขณะนี้ทางท่านผู้การจังหวัดเชียงใหม่นะครับทางผู้กำกับสันป่าตองได้ดำเนินการอยู่นะครับคงจะมีผลคืบหน้าในเร็ววันนี้ครับ